สองคนนะคะ น้องเบนและน้องกาฟิล พร้อมไหม พร้อมนะ 5 4 3 2 1 นี่ แล้วนี่คือการเปิดตัวนะคะ Grand Opening นะคะ DR.Ally Sunscreen Body Lotion และการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเรา กาฟิลค่ะ ในส่วนของแป้งเด็กเขาบอกว่าหนูมีแบบความเป็นไทยแบบน้องหมาเด็กเหรอคะ
เหมือนหรือเปล่าฮะ
เหมือนมาก
เป็นแมวเป็นแมว
อ๋อหนูเป็นแมวเหรอคะ
แมวเด็กแมวเด็กพี่โซ
ใช่เป็นแมวตามชื่อเลยกา
หรอ
ใช่
ฟิลครับ
เป็นกาฟิลเป็นแมวส้มแล้วก็ต้องเลยเป็นสีส้ม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าชอบสีส้มด้วยส่วนตัวแล้วนะครับ
อ่า ไอ แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไง กลิ่นเป็นยังไงคะตัวนี้
กลิ่นก็จะเป็นอารมณ์แบบหอมแป้งเด็กเลยนะครับตามชื่อเลยก็คือ
อ่า
Baby Snow นะครับ
ค่ะ
พอทาไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นนะครับรู้สึกได้เลยแล้วก็ช่วยป้องกันแดดด้วย
เออ
อ่า
SPF 30 PA บวกบวกบวกด้วยครับ
เออ ของน้องเบนซ์ล่ะคะ
ครับ
สีชมพูเลย วันนี้สีหนูมาถูกต้องตามกล่องเลย
โอ้โห เหมือนไหม
เหมือนเพะเหมือนออกมาจากกล่องเออเออเออยังไง
ตาม reference เลย เออเป๊ะเลย
รีเป๊ะรีเป๊ะ
กลิ่น Be Fresh ครับพี่โซครับ
เออ
ก็ชื่อก็ relate มาจากชีวิตผมเลย นั่นชื่อเบนซ์
ค่ะ เออ
ก็มีตัว BE คือ B
เออ
Fresh ก็หมายถึงว่าเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลา
อ่า
ฉายาของเราเบนซ์ Alert แน่นอน
เออ
คุณพี่ปุ๊ก
ค่ะ
มองขาด พี่หมอมองขาดมาก
เออ เออ
เหมาะกับเบนซ์ Alert มาก
เออ
เพราะว่าสดชื่นตลอดเวลา
แล้ววันนี้เรา
อยากให้พูดถึงงานเปิดตัววันนี้ครับเริ่มที่คุณหมอเลยก็ได้ครับผม
จริงๆ เป็น Product ที่ดีมากค่ะ เพราะว่าทั้ง prevent เป็น broad spectrum sunscreen ที่ดีที่ทรงพลังอย่างที่ 2 ป้องกัน antioxidant แล้วก็มลภาวะ อย่างที่ 3 ก็ช่วยทำให้กระจ่างอย่างปลอดภัยค่ะ ด้วยสารสกัด nano whitening ค่ะ
พี่ปุ๊กเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากอาจจะมีตะกุกตะกักไป เพราะว่านี่เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของแบรนด์ DR.Ally เรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็แฟนคลับของทางน้องเบนน้องกาฟิลด้วยนะคะ ให้การสนับสนุนกับกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ฝากยาวๆต่อไปทั้งปีด้วย แล้วก็ขอบคุณน้องเบนเนาะขอบคุณน้องกาฟิลนะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
คะที่มาร่วมงานกัน
ะ
แล้วก็รับรองทั้งปีปังแน่นอนค่ะ
พูดถึงความพิเศษของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างครับผม
สาธุ
แล้วก็ความพิเศษของ Product นะคะ Product ของเราเนี่ย พิเศษแล้วก็คือ 1 คุณหมอก็คือคิดค้นนะคะ พี่หมอเอ้ยก็คิดค้น Product มาให้มันปลอดภัยให้มันเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
กระจ่างอย่างปลอดภัย
กระจ่างอย่างปลอดภัยตามคอนเซปต์เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคุณหมอเอง แล้วก็ช่วยกัน แบบเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะทำใช้เอง
อา
ฉะนั้นน่ะก็ให้ DR.Ally ดูแล คนรอบข้างดูแลทุกท่านได้นะคะ แล้วก็กลิ่นที่มีความพิเศษก็คือกลิ่นที่เราอิงจากตัวพรีเซนเตอร์ด้วยจากน้องเบนซ์น้องกาฟิลน้องเบนซ์จะเป็นกลิ่นบีเฟสนะคะ
ค่ะ
ก็ซึ่งน้องตั้งชื่อเอง
ครับ
ส่วนน้องกาฟิลก็จะเป็นกลิ่นหอมแมวเด็กนะคะกลิ่นแป้งเด็ก Baby Snow ค่ะ ก็คือเข้ากับน้องทั้งสองท่านมาก
อืม
ดูจากซองก็คือแบบเข้ามาก
ใช่เลย
ใช่เลยเออใช่
เลย
เข้าเลยครับ
เข้าไม่พอ
เลย
ซึมเข้าผิวเลยครับ
ชุด
คุณหมอครับอย่างสองสูตรนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
<laughs>
แตกต่างกันตรงที่กลิ่นค่ะ
กับสี อืม
ค่ะแต่พื้นฐานทุกอย่างสารอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราต้องการ feel สดชื่นแมวเด็กคิดถึงแมวเด็ก
น่
คิดถึงผมครับ
คิดถึง คิดถึงน้อง
กาฟิลใช่
คิดถึง Be Fresh ก็คิดถึง
เบนครับ
เบนเลย
เบนเป็นไงบ้างเขา
ครับ
เลือกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์
เอาจริงๆดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากครับพี่ก็รู้สึกว่าเราเคยร่วมงานกับดรลีครั้งหนึ่งแล้วนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากกับตัวทั้งพี่ทั้งสองแล้วก็พี่หมอด้วยนะครับ
ความรู้สึก
ค่ะ
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันตอนมาร่วมงานอีเวนต์ก็ตอนนั้นก็พูดไป
อืม
ปล่อยๆไปว่าเฮ้ยพี่หมอพี่ปุ๊กครับ เราอยาก
พูดยังไงจำไหมพูดดิวันนั้นพูดยังไง
เราอยากมีหน้าตัวเองอยู่บนซองจังเลยครับอะไรเงี้ยเราพูดเกริ่นไปแค่นั้น
อุ้ย
นิดนึงเองผมไม่น่าเชื่อครับ1 เดือนต่อมาเราได้รับการติดต่อจากพี่ทั้งสองเลย
ซึ่งตอนนั้นเบนไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดเลยครับ
แต่ก็นั่นคือ
<laughs> คิดนิดนึงก็ได้
มันก็ต้องคิดแหละ
คิ
เอ
มันต้องคิด
ดก็เหมาะกับ
อ
แหละ
เราไงนะครับอย่างผมก็
อืม
Be Fresh เนี่ย
อืม
ก็ชื่อเนี่ยอิงมาจากตัวผมด้วย Be Ben Be Fresh ก็คือ alert หน่อยสดชื่นหน่อยอะไรเงี้ยก็นึกถึง
อืม
Ben alert ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างกาฟิลเป็นไงบ้างสูตรของเรา
ก็ตามชื่อครับ Baby Snow นะครับ ก็นึกถึง Baby Snow นึกถึงกาฟิลครับ ก็จะมีความแบบน่ารักหอมแป้งเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ พอทาไปก็รู้สึกแบบว่ากลับไปเป็น 14 ครั้งนะฮะ
เฮ้ย
รู้สึกเด็กลงเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เย็นสบายนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงแดดด้วยครับ
อ่า ใช่
ไอพี่ปุ๊กจากคุณหมอวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับนอกจากวันเปิดตัวแถลงพรีเซนเตอร์แล้ว
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะมีการร่วมเล่นเกมนะคะกับเหล่าแฟนคลับ
อือฮึ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์แต่เรายังไม่บอกตอนนี้นะคะ เดี๋ยวบอกทีหลังแล้วก็กิจกรรมก็จะมีอีกต่อไปอีกหลายโปรเจกต์เลยกับน้องนะคะ
อืม
ก็ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
อยากให้คุณหมอฝากถ้า
อ่ะ
สนใจอยากซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
สนใจอยากซื้อได้ผ่านทางช่องทางLine Official ของร้าน แล้วก็ Shopee Lazada ค่ะ มีครบทุกช่องทาง แล้วก็ TikTok กำลังจะตามมาเร็วๆนี้
สองพรีเซนเตอร์ฝาก
ค่ะ
ครับผมก็ฝากทั้ง2กลิ่นนะครับ Baby Snow แล้วก็
ครับ
Be Fresh นะครับ
Be Fresh ครับ
ซึ่งเป็น2กลิ่นที่ตรงตัวทั้ง 2พรีเซนเตอร์อยู่นะครับ
แน่
ก็คือของกาฟิลกับของเบนซ์นะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ Dr.
ค่ะ
Lee Sunscreen Body Lotion ครับ
ค่ะค่ะ
insert ครับแน่